ต่อไปก็ขอให้ญาติโยมสาธุชนตั้งใจกดน้ำระพผลยตถาวริวาปุลาปริปุรนติสาครังเอวเมวะอิโตจินังเปตานังอุปกปติตอิจิตังปฏจิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจตตสเพปุรนเตุสังกปา จันโทปนนารโสยธามณิโชติรโสยธาสพิติโยวิวาจันตุสพปโรัวคววินาสตุมาเตภวาวันตารโยสุขีธิขายุโกภาวอภิวาภนาสิเรสนีจังวุต พระเจ้ายินโอจตัลวรรมาวัตอันติอายุวันโอสุขังอัลังอายุทว่าภารทว่ีโรวันนาทวปฏิภาณโาทวสุขาสัาขาตเมธาวีสุขังโสอติธาจติอายุ ธาตวะภรังวันนังสุขังจะปฏิภาณโททีกายุยาสวะโหติยาทายาทุปปาจติอิติวะตุสามังคารังรกขันตุสาภเทวตาสาพพุธานุภาเวนัสธาโสทิภาวร ตุเตผาวตุสะพะมังคารังรักขันตุสาปะเทวตาสาพะธรรมานุภาเวนัสัทธาโสติภาวตุเตภวตุสะพะมังคารังรกขันตุสพปะเทวตาสาพะสังคานุอาเวนัสัทธาโสติ